สวัสดีครับ KUNGFU GAGA Channel V2 นะครับ วันนี้จะนำเสนอ ตุ้ม ดักปลาครับ ดักทุกชนิดเลยนะฮะตัวนี้ ใช้วัสดุก็จะใช้เป็น โครง เหล็กไวเมดนะครับเหล็กไวเมดเนี่ยฮะนี่ เหล็กไวเมดเก่าๆที่เหลือนะแล้วก็มาดัด เราก็ใช้ตะข่าย เอ็นนะครับนี่ ตะข่ายเอ็นหรือตะข่ายเชือกก็ได้นะครับ แล้วแต่มีครับเรา แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ ดักทางปลาก็ได้ ดักทางปลาสัญจรนะครับตัวนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ขนาดกว้างก็ประมาณ50 เซนนะครับนี่รอบวงกลม สูงก็ประมาณ90 เซนครับ ทางเข้าก็จะเป็น ลักษณะนี้นะฮะ ช่องว่างก็ประมาณ2 นิ้วลอดได้นะครับ โดยการ ใช้ตะข่ายเอ็นนี่แหละครับเป็น ในการดักทางก็คือเราจะตั้งไว้แล้วก็แหวกให้มันโล่งๆใช่ไหมครับแล้วก็ มีไม้มีอะไรมาเสียบกันไว้ไม่ให้มันไปทางอื่นให้มันเข้าไปตรงนี้ หรืออีก step หนึ่งก็จะมีอย่างนี้นะฮะ ข้างบนนี้ เราจะใส่เหยื่อได้ด้วยนะครับใส่ปลาหรือว่าใส่ ปูอะไรก็ได้ครับเพื่อเป็นตัวล่อนะครับข้างบนเนี่ยฮะ ตัวล่อ เพื่อให้ปลาที่กินปลาเล็กกินปูอะไรเนี่ยมันเห็น ฮะในช่วงนี้นะครับประมาณ14 เซนอยู่ตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ย ในการที่ใส่เราก็จะใส่ให้มันพ้นน้ำอยู่ประมาณแค่นี้นะครับประมาณ 2-3 นิ้วนะฮะ หรือว่าเกือบท่วมก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ให้เหยื่อล่อตายแค่นั้นเองครับผม ตัวนี้เป็นตุ้มแบบ ดักทางปลาหรือว่าใส่เหยื่อล่อ ใส่เหยื่อเป็นนะครับใส่ปลาเล็กข้างบนนะฮะ ถ้าเป็นปลาช่อนหรือว่าปลากินปลาเล็กเนี่ยจะเข้ามาฮะ เข้าง่ายครับผม ให้ลองทำกันดูนะครับใครอยาก ทำตุ้มแบบดักทางนะครับ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็น นี่ฮะตะข่าย PVC หรือจะใส่เหยื่อที่เป็นลำเป็นอะไรก็ได้นะครับข้างในมีขวดใสๆเห็นไหมครับตรงนั้นคือทำไว้ใส่เหยื่อลำคั่วหรือหัวอาหารผสมอะไรเงี้ยฮะเข้าไปครับ นะครับ เหล็กประสานก็มีเหล็ก3 มิลทั่วไปเนี่ยฮะเราก็ทำเป็นโครงนะฮะ แต่ตรงนี้เราจะไม่ปิดหมดนะฮะตรงกลางในประมาณ15 คูณ 15ในสี่เหลี่ยมคือให้ปลามันขึ้นมาหายใจได้ถ้าเข้าไปแล้วครับ ถ้าปลาหายใจไม่ได้ปลาจะตายนะครับปลาจะไม่สดนะครับมันจะกินไม่อร่อยครับ นี่ครับ ตุ้มดักทางหรือใส่เหยื่อเป็นได้นะฮะ พ่อแม่พี่น้องลองทำกันดูนะครับ ถ้าบ้านใครมีน้ำเยอะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่องเก่าโดนแฮ็กไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผม ยังไงผมก็จะทำต่อไปนะครับผม เห็นนะครับ สวัสดีครับผม